เราจะมาตามล่ากันว่าไฟเซอร์บริจาคไปอยู่ในแขนใคร และใครเป็นคนจัดสรรเรื่องนี้ครับอเมริกาบริจาคให้เรามาเพื่อให้เรานำไปใช้และตกลงเป็นเงื่อนไขกันว่าเอามาใช้คนกลุ่มแรกเลยด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์และหมอเพื่อให้คนเหล่านั้นเป็น booster ไปดูแลประชาชนคนไทยมาถึงตอนนี้เรื่องราวที่คิดว่านิ่งโผล่พรวดขึ้นมาอีกพี่วี
ครับ
เมื่อมีการบอกกันออกมาบอกว่าวัคซีนไฟเซอร์
อืม
ไปอยู่ในแขนของบุคลากรโรงแรม
ถือว่าเป็นด่านหน้าไหมเนี่ยเจ้าหน้าที่ครัวเจ้าหน้าที่ต้อนรับลูกค้า
คุณดูนะ
ดูแลลูกค้าเนี่ยด่านหน้าไหม
เจ้าหน้าที่จัดการฝ่ายช่าง
ผู้อำนวยการฝ่าย
ผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่เสิร์ฟ
เจ้าที่อะไรดูแลสัมภาระเนี่ยด่านหน้าไหม
เจ้าหน้าที่ต้อนรับ
ด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ไหม
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเจ้าหน้าที่ควบคุมห้องพัก
เจ้าที่ครัวแคนทีนอะไรเนี่ย
นี่คือรายชื่อคนที่รับเข็ม3ในวัคซีนไฟเซอร์วัคซีนที่บริจาค
69 คนเหรอ
วัคซีนนี้บอกว่าได้รับแจ้งไปทั้งหมดไป100คน
รถนี้เหรอ
ล็อตนี้ บัญชีจัดซื้อไอทีครบ
ก็คือทั้งบัญชีทั้งฝ่ายทีครบเหรอ
Housekeeper เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูพี่วี
นี่ก่อนนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยฉีดเรียบร้อยเรียบร้อย
ผมขอย้ำนะครับ
เสร็จแล้ว ก็คงสั่งแล้วเนี่ย
ห้ามลง Facebook ทุกกรณีผู้ฉีดเข็ม3นะ
เป็นยังไงล่ะกันนี้
วัคซีนนี้ไปไหนครับพูดง่ายๆไม่ใช่โรงพยาบาลด้วยอยู่ที่นี่ครับโรงแรมเมเวอร์พิก BDMS
อ๋อแต่ในกลุ่มของ BDMS
Wellness Resort and Spa กรุงเทพครับ
อยู่ตรงไหนพี่โอ
อยู่ตรงพาร์คนายเลิศเดิม
อ๋อ
Wellness คืออะไรอ่ะ อ๋อสุขภาพ
ครับ
Resort
แอนสปา
and Spa ว้าว
ไม่ใช่ว่าโรงแรมกักตัวและได้สิทธิ์จากไฟเซอร์บริจาคไม่มีในหลักเกณฑ์
หลังจากมีเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขเราพยายามที่จะสอบถามจนบัดป่านี้ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆไฟเซอร์ที่บริจาคมาเอาไปทำกันเป็นแบบนี้ครับมีคนต่างจังหวัดเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านคน ยังไม่ได้วัคซีนเข็มแรกแม้แต่เข็มเดียว ใจดำคนกระทรวงสาธารณสุข ใครที่เกี่ยวไปเกี่ยวพันต้องตอบชี้แจงเรื่องนี้ครับ